ว
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวให้ FC นะคะ
สำหรับแนวทางของคุณแม่พักนะครับ
เพราะว่าแม่ก็วงกลมไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ สำหรับตำราวแม่พักก็จัดให้แล้วนะครับ ไปต่อกันแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 16 ตุลาคม 2000 ครับแม่หวัดดีครับ
น้ำตกเด้อค่ะเรียกพี่ทางบ้านเด้อจ้า
ครับ
ค่ะ แม่พาสิพาไปกินตำไทยเด้อบัดนี้รัฐบาลไทยได้อจ้ะบัดนี้
เออตำไทยนะครับ
ตำไทยมาแล้วนะคะท่านผู้ชมใครเข้ามาแคปหน้าจอด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะตำไทยวันที่ 16 ค่ะ เอาตัดสุดบ่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อ
เอาคัดเน้นได้บ่
เดี๋ยวได้แม่เด้อแป๊บเดียว
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเตรียมสมุดดินสอปากกานะคะท่านผู้ชม
อ่ะ FC กับขาจะไปพร้อมกันเด้อเดี๋ยวแม่เพิ่นจะ
อ่ะเขียน
เอา
บอก
สภาพแม่ค้าพวกของมันพอจะตาม
ทักทาย FC ก่อนแป๊บหนึ่งแม่จ๋าแป๊บหนึ่ง
อ๋อ แม่ดื่ม อัน สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะ
สวัสดีพี่ทางบ้านน้ำเด้อค่ะติดตามคนผู้ไทยแต่ส่องบุญธรรมน้ำโศกเด้อค่
ค่ะ
ครั
ะ
ค่ะแม
บผมแม่
่
ค่ะมีแต่โศกมีแต่ลาภเข้ามาเด้อค่ะให้โศกโศกมันหมานให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะ
สาธุนะคะ
ค่ะแม่ภาคกสิตั้งใจอันคำนวณไว้ให้มันปังๆทุกงวดจ้ะ
ค่ะแม่
ค่ะสิพยายามให้ FC ได้เงินจ้ะ
ครับ
งวดที่แล้วตำไทยเฮาเขาบ่แม่
ข่าววดวนวดรางอยู่ค่ะสูตรนะ
โอ้ยผมเลยไปติดตามผมกับเสียดายอยู่แม่
ข่าว 59 ข่าว 65อยู่จ้ะสุขข่าวสูตรเต็มจ้ะเพราะว่าแม่ให้593
ไม่ได้ติดตาม ไม่ได้ติดตามแม่เลยเมื่อกี้ยันแม่
อัน
บ่สบายอยู่ล่ะผมก็เลย
มันเป็นตัวรองตัวกันมันน่ะนะมัน
ค่ะ
ครับ
5995แล้วก็5665นะจ๊ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างบ่คะแม่
ข่าววดวนวดรางค่ะ
โอ้
แม่ให้จักชุดครับ
เพราะว่าอะไรไปบอกเลยเพิ่นสื่อเพิ่นก็ถือวดวนวดรางในบ้านแต่ว่าแม่พากัน หมดกี่ดินแกนบ่เป็นเพราะว่าแม่พาบ่มากกันนะถือแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียวนะจ๊ะ
อืมค่ะแม่สลากกินแบ่งอย่างเดียวนะคะแม่
ครับ
ค่ะเพราะว่าแม่เคยได้รางวัลที่สองที่สามย้อนรัฐบาลแม่ก็เลยมาไปจังซั่นนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะแม่
กันพ่อมาให้ก็ได้พ่อว่าให้แม่ก็บ่ได้
แต่ชุดของแม่พักแม่แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่แม่
อันวิ่งศูนย์รองหนึ่งแล้วค่ะ
ใช่ก็ครับ
วิ่งศูนย์รองหนึ่งฟันไปที่ศูนย์จ้ะ
บนบ่ครับ
วิ่งศูนย์
แม่ค่ะฟันศูนย์บนด้วยค่ะ
รองหนึ่ง
อ๋อ
แม่คิดว่ามันสิเข้าเบิดบนเบิดล่างเด็กหวานนี่
ครับ
แม่ฟันหนึ่งล่างฟันศูนย์บนแม่แยกให้ได้ได้นี่
ครับ อืม
เอาบนก้อนแม่จ๋า
เอาสามคู่บ่
สามตัวบ่เอาอันใดให้ก่อน
บ่อันสิเอาสามชุดเอาแต่คัดเน้นบ่แม่ถามมาสนอว่าชุดพิเศษบ่ว่าสนอ
ครับ
เอาชุดพิเศษก่อนจ้ะแม่เอาชุดพิเศษก่อน
จังเอาชุดเต็มบ่
จ้าเอาจังสั่นก็ได้ค่ะแม่เอาเขียนเป็นสอง
ค่ะแต่ว่าสองมาแอมเพิ่นเอาชุดเต็มแต่เพิ่นก็ให้แม่พักวงกลมให้
เพิ่นสิให้
อ๋อ ครับ ครับ
เอาคัดเน้นพิเศษดูเนาะค่ะเนาะ
เอาชุดเน้นก่อนค่ะแม่เดี๋ยวเราจังเฮ็ดชุดเต็มอีกเทื่อนึง
เอาแยกบนแยกล่างคือตำมะพร้าวเนาะ
ครับ
ค่ะแม่
เอาเวิงสิให้ต้องสิตั้งแยกบนล่างให้เฉพาะเน้นๆได้เนี่ย
ค่ะแม่
ครับ
ข้างบนจ้ะ
ค่ะ
บน
บนค่ะ
วิ่ง0จ้ะ
ครับ
วิ่ง0
05 06 07แค่นี้แหละจ้ะ
0 5 0 6 0 7ค่ะเอาเขียน
05
ค่ะ
จดไปพร้อมๆกันเด้อ FC
เดี๋ยว บุญธรรมเขียน
05 06
ก่อนนะคะท่านผู้ชม FC กับจดไปนั่นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
07 3ชุดนะแม่เนาะ
เพราะว่าแม่ตั้งแยกให้สองขีดตามน้องมันซื้อๆได้เนี่ย
07 ค่ะแม่ วันนี้อาจจะเข้าตรงๆเลขล่างฟันไปที่1
อันวิ่งล่าง ปั้นไปที่หนึ่งจ้ะ ค่ะ
ค่ะ
15 16 17ค่ะ
15จดค่ะจดท่านผู้ชม
15 16 17
16
ค่ะ เดี๋ยวแม่มีตัวกันมากๆเมื่อดีตัวหนึ่งจ้ะ
ค่ะ
ครับ
วงกลมไปเด้อนี่ 89นี่เพื่อมันลดบักนี่สิขึ้นแทนทันทีค่ะ
17 ค่ะแม่
ชุดล่างวะแม่
อันบัก89นี่ไปได้ทั้งล่างทั้งบนจ้ะ
อ๋อนะครับ
เพราะว่าเลข
เข้าใจแล้ว
อ๋อ
ตัวนี้แม่คิดว่ามันสิเก่งเด้อสมมติว่าซุ่มเทิงนี่รุดบักนี้เราสิขึ้นแทนจ้ะ
ซุมนี้สิเป็นตัวกันบ่แม่
อัน ที่จริงมันแม่วงกลมแค่05 06 15 16แค่สี่คู่เท่านั้นจะตัง
ครับ
05 06 15 16เดี๋ยวเอาบุญธรรมวงไว้ก่อน
คือ07กับอัน17นี่แม่เอาไว้มันเป็นตัวกันมันหั่นนะ
15 16 ขีดเส้นใต้ 17ขีดเส้น
ครับ
กับ 89เนี่ยเอาตัวกันก็ได้จ้ะ
ใต้ไว้
ครับ
อ๋อค่ะแม่
สามคู่นี่แหละที่จริงมันแม่ว่าเลขหกคู่นี่มันสิเข้าสองคู่แล้วนะแม่คำนวณเบิ่งมันสิเข้าวัดบนล่างแม่ว่า
แสดง ค่ะ
แต่ว่าอย่าที่มันสอน89เอามันไปนำแน่ๆมันอยากไปอยู่วงกลมไปโลด
อืมค่ะแม่
ครับ 89ให้วงกลมไว้
แต่ว่า 07กับ17นี่จะตั้งขีดเส้นใต้ไว้
ค่ะแม่
ครับ อ่ะ
วงกลมแค่สี่สุดนี่นะ
ส่วน
05 06 15 16นี่นะ
ครับ
ค่ะแม่
เพราะว่าแม่มั่นใจอยู่นี่นะสี่โตสี่สุดนี่นะคะ
บัดนี้โตนั่นได้แม่โตสามโตได้ค่ะ
ตามโตแม่ว่าในเฮ็ดแม่ยังอยากอยู่
โอ้
อ๋อครับครับ
จะเอาให้แม่พิจารณาเบิ่งดีๆก่อนจ้ะ
<laughs> อัน ข้าสั่นสามโตถ้าเอาโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
ให้แม่ไปเบิ่งบ่คำแม่ก็ไปเบิ่งอันผู้เฒ่าเบิ่งพอในลุกไปลุกมาเขาเมืองแม่ก็ต้องทันได้มีเวลาคิดอ่ะนะ
ค่ะ เอาเบอร์แม่พักลงให้ FC เนี่ย
เพราะว่าเฮาสามโตเฮาต้องไปส้นแต้มส้นหยังบวกลบคูณหารหยังดีๆซะก่อนนะติตัง
แม่พัก นี่แม่อันจำเบอร์โทรได้บ่นี่ค่ะ
โอ้ยแม่แหงบ่จักเบอร์โทรไผเป็นเบอร์โทรไผมันซัวแม่ภาคนี่ก็ยังว่ามันบ่จักอีหยัง
<laughs> จ้ะ ค่ะอันนี้สรุปนะก็คือจะเป็นในวันที่16
ครับ
ค่ะ
รัฐบาลไทย16
16รัฐบาลไทยนะคะตุลาคมพ.ศ.
แต่ว่าเลขระหว่างหกสุดนี่นะเจตัง05
2567เนาะแม่เนาะ
15 06 16 07 17นี่แม่ภาคคิดว่าจะมากับเขาเลยนี่เลขซุ่มๆนี่
ค่ะ ค่ะแม่หกชุดนี่เน้นๆเนาะแม่เนาะ
เน้นอยู่สี่ชุดเท่าคือเก่าน่ะ05 15 06 16ซ้ำนั่นน่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่าบาง07นี่กับ17ก็เอาเนี่ยไว้ในจักใบกับ89ของสินะเจตัง
ไป เอาเป็นการไว้เนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวทีมมันถอกแม่ว่า
แต่ว่า89ก็มักอยู่ให้วงไว้อีก
เออเพราะว่าเป็นหยังมันสิเป็นคือจัง6556นั่นเด้เที่ยวก่อนน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ห้าห้าวิ่งหานเด้ว่าห้าร่องหันเด้เด่นเท่านั้น5
ค่ะ
6 7นั่นเด้มันเกิดไปน้ำกันจังซี่เรื่อยๆนะเจตัง
เอา แม่ แม่ชุดเต็มแม่มีจะครูจ้ะ
1 2 3 4 5 6เต็มสุดๆแบบว่าบ่ได้เที่ยวจักปีนี่ได้ข่าวว่าร่างบนแท้ๆนี่มีอยู่14สุดจ้ะมื้อนี้
อืม
14สุด
เออสี่ที่บ่เพียวพอดีได้เนี่ย
เดี๋ยว เฮ็ดอีกใบหนึ่งเดี๋ยวเฮ็ดอีกใบหนึ่ง
เออมีโอกาสเข้าให้ร่างบนคือจังวังหันน่ะเพราะว่าอัน
เดี๋ยวให้แอดเดี๋ยวให้บุญธรรมจดก่อนแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ
แต่ว่ากระซำอยู่ชุดเน้นเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวให้บุญธรรมจด
ใครลังเทือมันก็อยู่น้ำหมองแม่มากเนาะหมองแม่วงกลมหางเทือมันก็อยู่สุดเต็ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็ว่ามีสมาธิอันเฮ็ดปานใดเนี่ยพ่อเราก็จมแต่แม่ลาแต่แม่หัวแม่ก็ไปแต่น้ำพ่อจังซี่นะ
คือกันละแม่อยู่ทางพี่คือกัน
โอ้ยสิแม่เจตังยามคืนก็บ่ได้นอนได้ค่ะ
หนูก็ดูแลคนป่วยคือกันละบางเทื่อก็เมื่อยคือกัน แต่ว่าเฮาก็ต้อง
มาจนมาสิว่าอยากเฮ็ดเด้ค่ะบัดนี้บ่เฮ็ดว่าเพิ่นก็มาถามบัดนี้ลูกก็ว่าบ่เฮ็ดก็มันสิได้ซื้อว่ากัน
ครับ
มันอยู่หัวกูนี่ล่ะเด็กก็ได้ว่าแม่ก็คิดปั๊บปั๊บปั๊บเลยก็แล้ว
ค่ะ แม่ขอชุดเต็มค่ะ
ค่ะชุดเต็มเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
วิ่ง0รอง1
ศูนย์รองหนึ่ง
เอาอัน
เด่น 8 9 0ค่ะ
ครับเด่น890
แต่ว่าต้นแต่แม่ว่าท่านได้ส่วนว่าท่านเฮ็ดหยังแม่ยากอยู่ยังวะ
ค่ะ
อ่ะประกอบครูค่ะอันดูดไปที่ศูนย์นะค่ะเด่นศูนย์เนี่ยเออ
ครับ
ค่ะ
วงกลมไปดูดไปที่ศูนย์เนี่ยก็จะดูดไปศูนย์เลยสมมติว่า
ครับ
สิดูด
แม่เนี่ยเป็นชุดร่วมบ่แม่แม่พักครับเป็นชุดร่วมเลยบ่14ชุดเนี่ยบนล่างเลยบ่แม่
ศูนย์ล่างหนึ่งน่ะจ้ะ ค่ะ อันแม่ผ่าน สูตรด้วนแต่ว่าแม่ภาคนั้นคิดว่าจังได๋ศูนย์สิมาบนหนึ่งอยู่ล่างคักๆขนาดแม่ภาคผิดนี่
อืมครับครับ
เอาแม่
แม่ภาคแต่มันใจอยู่ที่หกคู่นี่แหละค่ะอันเจตัง
จ้าแม่บอกกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้บุญธรรมจดหมดสะก่อนค่ะ
ค่ะ01
01
11
01 11
05จ้า
05
15จ้า
15
06
06
16นี่ละสี่คู่นี่ละระวังให้ดีโดดเนี่ย
16
ค่ะ07
07
17
0
07
7
17
1 7
ค่ะ08 18
08
18จ้ะ
18ค่ะ
04 19จ้ะ
0419
14ชุดเนาะแม่เนาะ
89 90ค่ะเบิดตามมันละค่ะเจตัง
อ๋อ
19
ค่ะ แต่ว่าแม่กับพ่อแนม
1990 บอกครับ
แม่ 19
ค่ะแต่ว่าแม่กับพ่อแนมเห็นออกอยู่แล้วล่ะว่าสามตัวแต่ว่าแม่หาว่าทันได้ครับ
19กับ 90 บ่แม่
ค่ะ
19แล้วก็90เหรอ
อันไหนก็จ้า
14แล้วก็19แล้วก็90บ่จ้า
อัน04จ้า19จ้าแม่หูยังบ่ได้ยิน
04 19แล้วก็90ใช่ไหมคะ
อัน8990ค่ะ
อืม
89
8990
89นี่วงกลมไปเลยจะตั้ง
19มีอยู่บ่แม่
มีจ้ะมี
เรียก90
90มีแล้วอ๋อโอเค
อันยังอีกอยู่ฟ้าขีด
ถูกแล้ว89มีแค่นี้แหละ 01 11 05 15 06 16
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
07 17 08 18 04 14
ค่ะ ค่ะ
09 19
14บ่มีค่ะมีแต่0419ค่ะ
04 19
ค่ะ
14บ่มีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
กากบาทออก
อ๋อ
8990ค่ะ
กากบาท
ครับ89 90อ่ะครบ
ค่ะ
89 90อ่ะครบแล้ว
จักโตครบเท่านี้บ่
ถ้าแม่ภาคว่ามันอยู่หกชุดนี่ละเด็กนี่อยู่หกคู่นี่เจตัง
แม่น 14 ชุด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ชุดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ๋อมี
ถูกแล้วถูก
อัน
14 กากบาทออก
แม่คิดว่ามันสิมา05 15 06 16 07 17 89ประมาณนี้ละเจตัง
89
แต่ว่าแม่ก็มั่นใจอยู่สี่คู่
อันเก้านั้นที่วงไว้นั่นบ่
05 15 06 16นี่แม่มากค่ะนะคือ07
ครับ
17กับ89เป็นตัวกันค่ะนะ
ครับ
แต่ว่าเลขหกคู่นี่แม่คิดว่าจะไม่ก็ถือกันละสองสุดถือล่างถือปนแม่คิดว่า
อืม ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของแม่เนาะ
แล้วสามตัวให้แม่พิจารณาก่อนแม่จะ
เอาสีดำเขียน บ่ชัดเวลาถ่าย
ครับ
เอาใส่มันขึ้นเป็นหลักร้อยค่ะนะ
สีแดง
ครับ
ค่ะ
อันแม่จะเอาใส่บ่หลายคู่หรอกแม่จะเอาใส่แต่อันสี่ตัวนี่ละสี่สุดนี่ละเจตัง
ค่ะ
แม่คิดว่าเลข05
เน้นๆนี่แหละเนาะแม่
15 06 16นี่มันเข้าวินนะค่ะเจตังเนี่ย
ค่ะ ค่ะแม่ วินวินเลย
อันบัก 07บัก17เท่านี่ก็ซื้อแน่ไว้หนึ่งก็บัก89เท่านั้นนะ
ค่ะ
นี่ถ้ามันเห็นอยู่สี่สูตรทั้งคือเก่านี่ล่ะมันไปบ่ไสบ่ไหลลงแม่ภาคว่า แต่สิอยู่นี่ล่ะ
ทั้งหมด14คู่เนาะ
อันนี้เป็น
ค่ะ
แต่
ชุดเต็ม
ชุดเน้นๆจะมีอยู่4คู่แล้วก็ตัวรองอีก
แม่สี่คู่นะเจตังแม่ภาคมั่นใจเด้อ
3 คู่นะคะ ถ้าชุดร่วมเนี่ยจะมี14เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ค่ะแม่ภาคมั่นใจ05
3ตัวนี้ให้
15 06 16เนี่ยค่ะสี่สุดนี่ล่ะค่ะเจตัง
ค่ะ3ตัวรอเอาโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
จ้า อันบัก07บัก17กับบัก89เฮาซื้อแน่นิดนึงนิดนึงไปจังซี่นะเจตังกัน
ค่ะ อ๋อ
นี่แล้วสี่คู่นี่นะแม่ภา ว่านี่
ค่ะซิมซิมกันกันไว้เนาะแม่เนาะ
เพื่อการฝากคือจังเข้ามาเก่าสามแห่งมันออกเก่าหาตัวร่องเฮาอะนะเจตัง
จ้า
เออก็บ่ขอขายหยังเฮาตัวร่องตัวหยังเฮาไปจังซั่น
ค่ะแม่
เพราะว่าแม่ภาคกับบ่มีสมาธิเฮ็ดปานใดเนี่ยมันยากผู้เฒ่านี่ล่ะ
16 ตุลา 16 ตุลาอ่ะ
ครับ
ตัดสินใจเอาเลขขึ้นบ่ได้หั่นนะค่ะ
เดี๋ยวให้ FC ดูนะคะ เดี๋ยวเอาตัวเลขให้
อืม
FC ดูก่อนค่ะ
ต้องมีสมาธิเนาะแม่เนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ
แม่นแม่นค่ะแบบว่าแม่บ่ได้ไปเต็มร้อยเด้อค่ะแม่50 50ตรงหัวแม่แบบว่าพอจะได้เสียงพอเฮาอยู่ในหูเฮานะ
พี่น้องก็พิจารณานะคะคุณแม่บอกว่า 50 50นะคะ
มันก็ได้สมาธิเฮาหลายเฮาดึงเลขขึ้นบ่ได้
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ถือผิดจังไดก็ขอโทษขออภัย FC ทางบ้านไปตรงนี้เด้อค่ะ
บ่เป็นหยังแม่จ้ะเป็นแนวทางให้ FC เบิ่งจ้ะ
เพื่อเป็นแนวทางซื่อๆเด้อค่ะแม่ภาคกะ
ค่ะ
บ่จักหรอกค่ะว่ามันสิออกตัวใดแม่ภาคก็เฮ็ดตามสูตรตามนี่ซื่อๆดอกจ้ะ
จะได้ก็ขอให้ FC มันหมานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวดูตัวเลขด้วยกันนะคะท่านผู้ชม
อ่ะผู้ใดโชคดีมีโชคลาภกับคุณแม่พักนะครับอยากร่วมทำบุญกับแม่พักนะครับกระโทรไปหาแม่พักได้เด้อครับเด้อ นะครับ
เขียนเบอร์โทรให้เพิ่นได้นี่ 095396
095
แมน 0953960703
396 07
0703
มันยังมีเวลาหลายอยู่หรอกเจตัง
03นะครับ เป็นเบอร์โทรของแม่พักนะครับผู้ใดโชคดีมีโชคลาภอยากร่วมทำบุญกับคุณแม่พักนะครับก็โทรไปได้เด้อครับเด้อ
เพราะว่า เมื่อสังฆทานบ้านแม่เพิ่นเคยเห็นในเด็กอยู่หมองสังฆทานแม่สิไปเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่นะหมองจะปูอิหยังเพิ่นน่ะนะ
เดี๋ยวมา
ครับ
ค่ะแม่
เออหาเพิ่นให้ดอกคือปีกายเพิ่นก็คืนนี้หยังดอกเข้าตรงๆไม่ได้เจตังบ่ได้กลับเลยเด้
ค่ะแม่
เออเพิ่นเฮ็ดบุญน่ะมันขึ้นอีหยังเพิ่นเขาเจ้าพากันเห็นในผู้อันนั้นน่ะ
อืมลอมพุตาบังไฮโศก
แต่ให้มันผิดอันบุญสังฆทานตอนแม่พาก็สิเฮ็ดตามโตให้นะจ๊ะ
ครับ
แต่ว่าอันเด็กอยู่ในนี้แม่พากว่ามันเข้าแล้วล่ะเด็กเรานี่ก็เข้าแล้วนะมื้ออื่นนี่แม่พากว่า
ครับ
ค่ะ
อ่ะขอให้โชคดีเนาะแม่เนาะ
เอา สวัสดีค่ะอันเน็ตอันที่ทางบ้าน
ครับ
โซโซมันมาเด้อค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อแม่พัก
สวัสดีค่ะเจตังสวัสดีค่ะ
ครับครับ
ท่านน้ำโซโซโซมันมาเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางเด้อแม่พักเด้อ ครับสวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ขอบคุ
ะ
ค่ะค่ะ
ณสำหรับแนวทางคุณแม่พักนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้ออันนี้จะเป็นชุดเต็มของคุณแม่พักนะครับ จะมี 01 11 05 15 06 16 09 90 เอ้ย 19 90 07 17 08 18 04 และ 89 นะครับ14 ชุดนะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับ อันนี้ชุดเต็มนะครับเด้อ
เดี๋ยวใจเย็นๆเจตังตั้งกล่องพันได้แล้วอยู่ พี่น้องคะผู้ใดเข้ามานะคะแคปหน้าจอก่อนเห็นบ่เนาะ เดี๋ยว เจตัง FC เจตังเบิ่งนำแน่ บุญธรรม
อ่ะเป็นชุดเต็ม
อ่ะท่านผู้ชมนะคะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ เป็นแนวทางนะคะของแม่พัก อันนี้จะเป็นชุดเต็มอ่ะเอาอีกไหมเปลี่ยนเลย
อ่ะ ชุดคัดพิเศษนะครับแม่พัก
ทับเลย อันนี้จะเป็นชุดเน้น
ครับ มีแค่นี้นะครับ ที่วงกลมสีแดงๆเป็นชุดเน้นสำหรับคนทุนน้อยนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทย 16 ตุลาคม 2567 นะครับ แนวทางโชคลาภกับคุณแม่พักศรีเมืองใหม่นะครับอุบลราชธานีนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับคุณแม่พักนะครับขอบคุณ FC ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับที่เน้นๆนะครับบน 05 06 กัน 08 ล่าง 15 16 กัน 17 และก็อย่าลืม 89 นะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ
ค่ะท่านผู้ชม